ให้ผัวและลูกเต้าอยู่ทางบ้านได้ลำเงีย แม่บุญมีเอ๋ยบัดบาน เพิ่นไปให้กะยังหัวเต่ามาน้อแม่น้อ บาดบานเพิ่นไปนา กะยังหัวว่าเต่าคง บัดว่าดวงวิญญาณเจ้า จากว่าไป ดวงดาวทางได้มิตรจี พอประจบพร้อมลูกหลาน คอย มือนั่นมือนี่แม่นคอยได้กระเป๋าได้ นะ เฮ แต่ หน้า น้อง อา เห็นแต่หน้า น้อง อายจากว่าแม่ อยู่ทางใด เดียโน ข้ามแรงมาคือ มีโลดคืดนำบ่มี แล้ว จากแม่อันไปอยู่ใส่แล้วบ่เห็น แววบ่เห็น ง่ายสั่งมาป่าผัวและลูกไว้ให้ไทยบ้านเพิ่นนั่งมอง ละเดียวนี้ความทุกข์นั้นมันคอยคอยดอกจางหายเห็นน้ำตาเทียลายบอดมาลายโอ้ยอ่อนสูญสิ้น คือ ดังดวงเวียนยันเจ้า แม่บุญมีเอ้ยคือ ดังเจ้า ยังเป็นห่วง ปัญหายังทั้งปวง บ่ทันเสร็จเรียบร้อยตนเจ้าว่าด่วนตายลายามเจ้าตายไปแล้วไปเลยเลยโลดบ่ ล บ่เกิดน้ำผัวอยู่บ้านลูกอยู่บ้านหลานน้อยได้จมหา พวกพ่อแม่พี่น้องลูกหลานเพิ่นคือทอดเจ้าหลายแทบสิเป็นดอกพวงบ้าให้หาอยู่ทุกวันศีลคันดอยเงี้ย เสียงเจ้าหัวลานได้กล่าวบอนวัน เอิน ว่า มา เยอะ
มาเด้อมากินข้าวกินน้ำซะเด้อแม่บุญมีเอ้ย
ดวงวิญญาณแม่ บุญมีชาตินิคมคอยนี่เออ
มื้ออื่นเช้าก็มาถาเอากองบุญกองทานเด้อแม่เด้อ
ให้เจ้ามา ทั่วเรือว่าคำลานอนขอให้เจ้านั้นเฝ้า
มาหับเอา
ตื่นให้เจ้าเฝ้าลุกขึ้นมาทาแป้งว่าแต่งตัวมา แต่งตัวโกโก้ขึ้นไปเบิ่งถึงเวหาไปเบิ่งฟวงเทวา อยู่สวรรค์วิมันกวาง และให้เจ้ามาล้อเอาทอนมีถึงหมอนพร้อมสาดเสื้อเพิ่นได้ตกหนอแต่งไว้มีทั้งผ้าดอกมีไม้ พอประจบพร้อมลูกหลานญาติพี่น้องเพิ่นได้ตกหนอแต่งไว้ทุกสิ่งอย่างนั้นมีหมดพี่น้องใจร้อนโทษแต่นางรอคอย เจ้า ละเมื่อในญาติพี่น้องเพิ่นได้แต่งกองอัฐา ส่งไปหาดวงวิญญาณมีอยู่สุขสบายบางว่ามา เด้อ
มาเด้อมากินข้าวกินน้ำเอิ้นเอาเด้อโยมพ่อเด้อ
มา
เอิ้นเอาอีแม่เฮา
เอา ไป จาง โยมพี่บ้านท่านผู้ใหญ่จ้างให้เพิ่นนั้นพาไปเมืองเวียมันพันป่าไปค่อยทานั้นเบิ่งดาว ว่า มาเด้อ ให้เจ้ามานกกินข้าว มาละเขา ญาติพี่น้องนิโมบทรงเพิ่นแต่งมาพอแล้วให้เจ้านางลงกิน ผลพลาลูกหัวหิวได้แต่งผ้ามา กัง มีของบ้านเมืองพร้อมทางปัจจัยเงินทองลูกหลานญาติพี่น้อง นิโม บสูงเอาไปเป็นค่าจ้างนั้นทั้งขึ้นสู่สวรรค์อีกอันหนึ่งมีไปบดตลอดสิ่งของเจ้ามาแต่งทัน ผ้าไหมคำดอกเพวา พร้อมเครื่องไทยพลันพร้อม มีทั้งปราสาทเพิงเหตุเป็นอาจเฮือนหอ อีแม่เอ้ยให้เจ้ามารอรับยาสูดุนดอกนั้นสา มวลลูกหลานคือเห็นหน้า นิจจังสังขารา ใต้ผมฟ้า มันบ่เที่ยงแม่บุญมีเอ้ยมาหอดเลี้ยวอย่าใจคอยใจเงียง ทำสัจให้เที่ยงมันสัญญาตั้งว่าต่อบุญละคันมีชาตินาพูนให้เจ้าต่อตามติดเด้อแม่เด้อบางสกุลโภชนาได้เกิดผลนนุนช่วย คอยอำด้วยความสุขให้ดวงวิญญาณแม่บุญมีเจ้า ให้สุขเยี่ยงพอประจบพร้อมลูกหลานเล่าอยู่พี่ตนเจ้าอย่าห่วงหากองอัฐา มือนี่นา ถวายพระดอกนินเทนขอให้เป็นอานิสงส์ทรงไปนอน้ำกุล ขอให้มีกายให้พ้น อบายผมเจ้าทั้งสี่ จงมีสุขเลื่อนล้นลายพ้นเลื่อนประมาณบุญที่รับในวันนี้บาลามี หายคือ ก็ มา รับเอาเสด็จ เม มา รับเอาเสด็จเมียกวางอัฐาตั้งอยู่ท่าอยู่ทางบ้านว่ารับเอา ว่ามา เด้อ มา หอดให้ยาได้สนว่าก็ยา ขันเจ้ามา หอดนา ยาแต่สนว่าก็ข่าวมาหอดพ้นเกิดดาววิญญาณเจ้า อย่าได้ แว มา รับเอาเสด็จ เม
มาเด้อมารับเอาเด้อแม่เด้อ
มา รับเอาเสด็จเมียกองบุญตั้งโจโกนันรอทาวสุอา เงินและทองญาติพี่น้องมาทันหายมวลปัจจัยเพิ่นกำวานพร้อมวัตถุทายทานเอาเป็นกองทุกสิ่งสิ้นทวินให้ว่าใส่มือเงินและทองนี่จะเอาไปซื้อ จ้างขึ้นสู่ เทิงสวรรค์เดิมแม่ดู มวลแผ่พันอาภรณ์ฟูกมอนเป็นของสาย ลายเป็นของมีค่า เป็นบุญญา เป็นสภาพให้เป็นของน้อที่ปลวนจะสูญสิ้นว่าขาดเป็น สิ้น สิ้นและทานอย่าได้เว้นอบายสีให้หนี้ไกลเด้อเมียเด้อ ชาติ ต่อไปนั้นมีเจียงวัตตาวน เดมุนปีน สาธุเด้อ ศาสสิมาในภายหน้า อานาคตาเกิดชาติมา แม่บุญมีเอ๋ยให้ได้มาอยู่รวมได้มาเข้าห่วมสกุล สำหรับชาตินี้นานเฮาได้ห่วมสกุลโกกหนอแม่นอ พายากรรมได้ย้อง โยกจากไปนอกไกลแล้ว ขอให้มี ยานแก้ว ขอให้มี ยานแก้ ว มา รับเอาดวงวิญญาณแม่บุญมีเจ้า นั้นไปสู่ คืนสวรรค์ น้อย ยง ยง คุณเด้อ เจ้า อีแม่ โอ้ นอ นอ โอ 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 นอ